ใครที่มีโน้ตบุ๊ก gaming ต้องดูคลิปนี้ครับ ผมจะมาสอนวิธีการรับเกมฟรี เกมแท้ดาวน์โหลดได้ฟรีๆเลยทำยังไงมาดู เริ่มแรกเลยนะครับโน้ตบุ๊กที่คุณต้องใช้งานเนี่ยส่วนมากจะเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่คุณจะได้เกมฟรีนะครับอย่างที่ 2 ให้เข้ามาที่ในส่วนของตัวโลโก้ตัวนี้ครับ Microsoft Store นะครับเนี่ยก็จะมีตรง Task Manager กดเข้าไปปั๊บนะครับ รอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับหลังจากโหลดตรงนี้เสร็จปั๊บนะครับให้มองหาคำว่า Library ในส่วนตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับปั๊บและก็กดเข้ามาดูตรงนี้ครับ Include with device แล้วก็มันก็จะมีเลขหนึ่งกลมๆสีดำนะครับตรงนี้แหละครับเป็นวิธีการเช็คเลยว่าโน้ตบุ๊กของคุณเนี่ยสามารถกดรับเกมฟรีได้หรือเปล่าถ้ามีในส่วนของคำว่า PC Game Pass แล้วก็ปุ่มเคลมเนี่ยคุณสามารถกดรับเกมได้แบบฟรีๆเลยนะครับโดยวิธีการรับหรือว่าวิธีการสมัครเนี่ยไม่ยากทำยังไงมาดูกันต่อครับเริ่มแรกเลยนะครับให้ทำการกดปุ่มคำว่าเคลมครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันจะมีให้สมัครสมาชิกนะครับซึ่งในส่วนของตรงนี้นะครับต้องบอกก่อนว่ารับเกมเนี่ยมันจะฟรีแค่ 1 เดือนแรกเท่านั้นนะครับถ้าเดือนต่อๆไปใครอยากจะสมัครเนี่ยก็เดือนละ 99 บาทนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เคยใช้งานของตัว PC Game Pass เนี่ยเดือนแรกเขาจะคิดเพียงแค่ 29 บาทเท่านั้นเดือนต่อๆไป 99 บาทแต่ผมบอกได้เลยว่าจ่ายไป 1 ครั้งเนี่ยคุณเล่นเกมได้เป็น100เกมเลยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เคยลงทะเบียนอะไรเลยต่างๆทั้งสิ้นตัวนี้ให้ใส่บัตรเครดิตให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กด subscribe ได้เลยมันจะยังไม่คิดเงินใน 1 เดือนแรกถ้าคุณเล่นเกมฟรีจนพอใจแล้วคุณสามารถยกเลิกได้หรือว่าถ้าชอบอยากจะสมัครสมาชิกต่อก็ทำได้ตรงนี้นะครับกรอกเลขบัตรเครดิตให้เสร็จเรียบร้อยกด subscribe ครับ เรียบร้อยนี่เลยได้มาแล้วนะครับ PC 1 มันนะครับก็อันเนี้ยผมทำการกดรับเกมฟรีแล้วเล่นได้ฟรีแบบ 1 เดือนไม่อั้นว่าจะเล่นกี่เกมจะดาวน์โหลดกี่เกมอะไรต่างๆอันนี้ดาวน์โหลดได้เลยเรียกว่ารับง่ายมากนะครับวิธีการ sign in ของตัว Microsoft Store เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วขอแค่คุณมีอีเมลที่เป็นพวก Outlook Hotmail อะไรต่างๆที่เป็นของทาง Microsoft เนี่ยล็อกอินเสร็จสับคุณก็สามารถกดรับเกมได้นะครับหลังจากตรงนี้นะครับกด done ไปเลยครับ หลังจากที่กด done เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของตัว Microsoft Store นะครับไอตัว Include with Device เนี่ยก็จะหายไปนะครับเพราะว่า 1 เครื่องจะสามารถรับได้เพียงแค่ 1 ครั้งสำหรับการเล่นฟรีนะครับต่อมาครับให้ไปในส่วนของตัว Xbox ตัวนี้ครับและก็ตรงนี้ครับให้กดคำว่า sign in นะครับผมเลือก sign in เข้ามาในส่วนตรงนี้ให้ใช้อีเมล password เดียวกันกับที่ login ในตัว Microsoft Store ได้เลยนะครับแล้วก็กด Let's Play ตัวนี้ได้เลยครับหลังจากกด Let's Play เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้มาเรียบร้อยแล้วครับ สังเกตที่มุมบนซ้ายตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า PC Game หมายความว่าตอนนี้เนี่ยคุณเป็นสมาชิกของตัว PC Game Pass เรียบร้อย สามารถดาวน์โหลดเกมอะไรต่างๆ ที่อยู่ใน Game Pass เนี่ยได้ทั้งหมดแบบฟรีๆนะครับ นี่เดี๋ยวลองดาวน์โหลดมาสักเกมหนึ่งครับ Forza Horizon นะครับผมนี่ Install ถ้าซื้อเนี่ย 1,679 บาท แต่นี่รับฟรีได้เลยครับ หรือจะลองโหลดเกมอื่นครับนี่ Grounded ฟ้าบ เกมเต็มเนี่ย 1,072 บาท แต่ถ้าสมมุติมี PC Game Pass Install ครับปึ๊บเข้าไป เนี่ยแค่นี้ดาวน์โหลดเกมแท้ฟรีได้เลยนะครับ อันนี้ก็ให้ทดลองเล่น 1 เดือน แต่ถ้าสมมติใครอยากจะต่อสมาชิกอะไรต่างๆ ก็เดือนละ 99 บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าโน้ตบุ๊กที่มักจะมีแถมเกมฟรีให้ มักจะมีแถมตัว PC Game Pass ฟรีให้เนี่ย มักจะเป็นโน้ตบุ๊ก gaming นะครับ อย่างเครื่องตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว ROG Strix นะครับ เป็นโน้ตบุ๊ก gaming ของทาง ASUS จริงๆ พวกซีรีส์ตระกูล TUF หรือว่าซีรีส์อื่นๆ ที่เป็น gaming หลาย ๆ เครื่องของทาง ROG เองเนี่ยก็มีให้กดรับเกมฟรีได้นะครับ อันนี้ก็ไปลองเช็คดูหรือใครที่ใช้งานโน้ตบุ๊กอยู่นะครับ อาจจะซื้อมานานแล้วแต่ไม่รู้เลย ก็ลองเช็คดูได้ เพราะว่าจริง ๆ PC Game Pass มีแถมมาให้แบบ โอ้โห เรียกว่าใครที่แบบส่วนมากโน้ตบุ๊กมี Windows แท้แถมมาให้อะมีเกือบจะทั้งหมดนะ ก็ลองกดเช็คกันดู โดยเกมอื่นๆต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะ Monster Hunter อย่างนี้นะครับผม หรือว่าจะเป็น Plants vs Zombie โอ้โห Dead Space FIFA 22 ก็มีนะครับผม แล้วก็มี Minecraft นี่ หลายๆคนน่าจะชอบเล่นกัน Minecraft นะครับ หรือว่า Sea of Thieves นี่ มีเหมือนกันเล่นได้นะครับเนี่ยนะลองดาวน์โหลดลงเพิ่มอีกสักเกมหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก นี่ Microsoft Flight Sim นะครับ มีเหมือนกันเรียกว่ามีหลากหลายเกมนะครับ อันนี้โอ้โหราคา 1,679 บาท ไม่ต้องไปจ่ายให้เปลืองตังค์ครับ นี่เลย install ได้เลย โอ้โห นี่คือแบบคุ้มมาก เหมาะสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากซื้อเกมแพงๆ เพราะว่าเล่นจบก็ไม่เล่นซ้ำแล้ว หรือว่าเป็นคนที่แบบวันหยุดเสาร์อาทิตย์หยุดไม่กี่วันหรือว่าเนี่ยช่วงปีใหม่กำลังจะหยุดใช่ไหมอยากเล่นเกมช่วงวันหยุดนะครับ สมัครไว้เดือนหนึ่งนะครับ รับฟรีก็ได้ หรือถ้าไม่มีก็เดือนแรก 29 บาท หรือถ้าสมมติเคยสมัครไปแล้วก็เดือนละ 99 บาท 99 บาท คุณเล่นได้เป็น 10 10 เกม เป็นร้อยร้อยเกมมีเยอะมาก ก็อ่ะ อันนี้ผมลองโหลดเกมไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูว่าเล่นได้จริงไหม Microsoft Flight Sim อันนี้ผมก็โหลดมาแล้ว อันนี้คุณก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับผม หรือว่า Forza Horizon 5 อ่ะเดี๋ยวลอง Forza แทนแล้วกันอีกสักเกมหนึ่งไปครับ นี่ครับ เข้าเกม Horizon 5 มาเสร็จเรียบร้อย เล่นได้ชิวๆนะครับ ไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มก็เรียกได้ว่า รับเกมฟรี หรือใครอยากจะจ่ายรายเดือนก็เอาไปเล่นเกมหลายพันก็ได้ คุณลองคิดคำนวณง่ายๆนะครับ เกม Forza Horizon 5 อ่ะ เกมหนึ่งก็พันกว่าบาทแล้วผมตีไปแค่พันเดียวพอนะครับ 1 ปีคุณจ่ายเดือนละ 99 บาทนะครับ เท่ากับปีหนึ่งคุณจ่ายเดือนละ 1,200 บาทเท่านั้น แต่ใน 1 ปีเนี่ยคุณเล่นเกมได้เป็นหลายร้อยเกมเลยเออมันคุ้มมากๆอยู่แล้ว คุ้มกว่าการซื้อเกมแท้ เพราะถ้าสมมติคุณซื้อเกมแท้เนี่ยเท่ากับว่าคุณซื้อได้แค่ 1 เกมต่อ 1 ปีเท่านั้นนะครับ แล้วบางเกมเนี่ยมันซื้อไม่ได้ด้วยอ่ะ คุณสมัคร 2 ปีเงี้ย2,400 บางเกมก็เกือบ 2,000 ไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากซื้อเกมแท้มาเช่าเกมเล่นเอาดีกว่านะครับ คุ้มค่ามากแล้วก็กดรับได้ฟรีด้วยก็ฝากกันไว้ครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ